ค่ะ มาพบกับรวมรถมือสอง jk นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินขอนำเสนอให้ชมเป็นรถ Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ สีดำค่ะ จัดทรงลงแม็กอย่างดีแล้วนะคะ สีสวยช่วงล่างดีค่ะทุกท่าน รถพร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ ภายในก็สวยค่ะ ปลายท่อใหม่เสียงดังนุ่มๆเพราะๆนะคะ รถพร้อมใช้ได้เลยค่ะทุกท่านภายในกว้างขวางกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่แถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะทุกท่าน สนใจเข้าไปดูกันก่อนได้นะคะ ไปทดลองขับไปดูตัวจริงไปตรวจสอบรถและเอกสารกันก่อน เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ